ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า การทำงานตรวจฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ในแต่ละวันยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจแบบออนไลน์ หรือสามารถไปตรวจด้วยตนเอง ดังนั้นแล้วลูกศิษย์ที่ยังไม่ได้ทำฮวงจุ้ย ตัดสินใจเชิญท่านอาจารย์ไปให้คำแนะนำกันเถอะค่ะ
ผมก็อยู่มาเกือบ30 ปีนะ
ครับผม
สร้างปี48เอ้ย38เนาะ
38
ก็กี่ปีคะ
37 ปีที่เกิด38สร้างก่อน
37 สร้าง 37
45
37 ก็ประมาณ30
ค่ะ แล้วเปิดร้านปี45
เปิด45ครับ
ครับ
มาอยู่ปี45แต่สร้างปี 3ตั้งแต่เริ่มสร้างปี38
สร้างปี 38
มาอยู่ในยุคมันก็อยู่ในยุค7
ยุค7ทั้งหมดครับ แล้วก็เท่ากับว่านี่ประมาณ21ปี
คืองี้ที่นี่ ตึกคุณสร้างเองหรือว่าอะไร
สร้างเองครับ
สร้างเองครับ
เวลาสร้างนี่ ตั้งใจไว้เลยเหรอว่าขายไอ้พวกเครื่องเหล็ก
ไม่ได้คิดเลยครับอาจารย์ครับตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศ
อ่า
ผมมีเงินผมแต่งงานกลับมาแต่งงานเสร็จ
อืม
แล้วผมก็กลับไปทำงานที่ไต้หวัน
อืม
แล้วก็พอมีเงินปุ๊บเนี่ยทางแม่ยายเนี่ย เขาบอกให้มาสร้างบ้านที่เชียงใหม่อยู่จริงๆผมจะไปซื้อที่กรุงเทพ เขาบอกว่าแม่มีที่ตรงเนี้ยแม่จะยกให้เอาไหม แล้วก็มาสร้างตึกเหมือนกับพี่ชายเขาข้างบ้าน ผมก็คิดว่าโอเคสร้างตึกก็สร้างตึกไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าจะทำอะไรเพราะตอนนั้นผมทำงานราชการอยู่ต่างประเทศ
อืม
ผมก็คิดว่ามาสร้างตึกเขาบอกเอา4 ห้องเลยเหมือนพี่ชายเขาเอา4
อืม
ห้องก็4 ห้อง ก็ให้ เพื่อนพรรคพวกกันเขาเขียนแบบเขียนอะไรมาให้หน้าแปลนแล้วก็เอาไปยื่นที่เทศบาล ครับ ก็ตึกมันก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะมาทำธุรกิจการค้าอะไรครับ
ให้มันเป็นตึกไว้ก่อน
ใช่ครับ
คือบ้านนี้
ครับ
เอาเฉพาะบ้านนี้นะ
ครับผม
วิธีการออกแบบเพื่อ หมายถึงหลังจากที่สร้างเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็มา apply เพื่ออยู่อาศัย
ครับ
ให้เหมาะ
ครับ
อย่างเช่นทำห้องครัว ห้องกินข้าวอะไรเงี้ยนะ
ครับ
สิ่งแรกเลยที่ห้าม กลับหลังเข้า
เข้าหลังบ้าน
ครับอ๋อครับ
ห้ามเข้าหลัง
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ขายแล้วมันจะไม่เหลือเงิน
ครับ
ขายแล้วจะไม่เหลือเงิน คือขายเนี่ยขายไปเถอะขายได้ แต่สุดท้ายเนี่ยเงินไม่เหลือ
ครับ ครับ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่ นะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งถนนเนี่ย ที่เขาไม่ให้กลับหลังก็เพราะว่าเขาถือข้างหน้าเนี่ยเป็นกระแส
ครับ
ข้างหลังเนี่ยมันไม่มีกระแส
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เด็ดขาด ทีนี้กระแสข้างนอกเนี่ย มันมาอย่างนี้ รถประเทศไทยวิ่งนี่ที่นี่ก็วิ่งอย่างนี้
ครับ
ปัญหาก็คือมายาว
ครับ ครับ
แล้วไปเจอ
ไฟแดง
ไฟแดงเขาเรียกว่ามายาวไปสั้น
ครับ ครับ
หมายถึง ลงทุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่กำไรน้อย
ครับ
เป็นรูปแบบเลย ซึ่งถ้าสมมุติมันใกล้อีกนิดแล้วหางรถเนี่ยมันจอดมาถึงนี่
ครับ
อันนั้นมีตังค์
ครับ
แต่ถ้าจอดมาไม่ถึงเนี่ย ถือว่าไปสั้น
ครับ
ตอนนี้อันนี้เนี่ยโดน
สองเด้ง
สองแล้วนะ
ครับ
นี้รูปแบบเนี่ย ไอ้ตึกข้างหน้านี่ มันสูง4ชั้น
ครับ
ข้างหลังนี่สูงประมาณ2ชั้น
เออ
ชั้นครึ่ง
ใช่ใช่ครับ
แล้ว มันเป็นรูป เหมือนแท่นที่คน คุกเข่าสวดมนต์
ครับ
เคยเห็นท่านที่พวกคริสต์เข้าไป
อ๋อครับ ครับ
คุกเข่าแล้ว
เป็นแบบนี้นะครับ
ภาวนาไหม ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกคุกเข่าวิงวอน
ครับ
อยู่แล้ว ไม่แข็งแกร่ง
ครับ
เพราะว่ามันจะต้องเหมือน ท้อถอย <laughs> วิงวอนอ้อนวอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็ ล้วนแต่แบบ
ไม่ดีทั้งนั้นเลย
แชมป์ทั้งนั้นเลย
<laughs>
มันก็ยังข้างหน้าอีก
ครับ
คือเราขายโลหะ
ครับ
เขาห้ามใช้ป้ายสีแดงเป็นชื่อ
ครับ
เพราะป้ายสีแดงเป็นธาตุไฟ
ครับ
เหล็กมันแพ้ไฟ
อืมครับ
อันนี้ไม่ยาก
ครับ
เลือกสีที่ถูกต้องแล้วก็ทาแค่นั้นแต่ว่าถ้าเราไม่รู้อ่ะ
ครับ
มันรั่ว
ครับ
มันจะทำให้เราค้าขายแล้วแบบ กำไรไม่มากมายอะไร
ครับ
นะและอีกอย่างหนึ่งห้องเก็บตังค์อ่ะ จริงๆจริงๆเนี่ย โดยทั่วไปธุรกิจ ห้องผู้จัดการห้องผู้บริหารเนี่ย ของร้านค้าเนี่ยนะ
ครับ
มันจะเป็นห้องสำคัญแต่ว่า คุณย้ายโยกเอาห้องไปเก็บเงินเนี่ยไปไว้ข้างหน้า
ครับ
ฮะแล้วก็ยังทำเป็นสีน้ำเงินอีก
ครับ
ทำเป็นสีน้ำเงินซึ่ง โดยปกติสีน้ำเงินเนี่ย มันทำลายเหล็ก
อืมครับ
มันไม่ใช่แค่ไฟ มันทำให้เหล็กอ่อนแอ
ครับ
น้ำทำให้เหล็กขึ้นสนิม
ครับ
เพราะนั้น การเงินเราไม่โอเค
ครับ
นะการเงินเราไม่โอเค แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยไม่โอเค ปกติแล้วห้องการเงินเป็นได้แต่เคาน์เตอร์
อืมครับ
นะแต่จะเป็นไอ้ห้องการเงินที่ มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรอย่างนั้นมันไม่โอเค
ครับ
คือสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เป็นความลับมันจะต้องอยู่ข้างใน
ครับ
มันอยู่ข้างนอกไม่ได้ เพราะนั้นก็ อันเนี้ย มันจะต้องดูว่ามีอันไหน ที่ปรับได้หรือเปล่า แต่ว่าปีนี้ที่นี่ชง จนกว่าจะหลังวันที่ 4นะ
ครับ
จนกว่าจะหลังวันที่4แต่ก็ชงสลับปีอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะนั้นพอมันเริ่มจะรู้สึกดีก็ติดพอมันจะเริ่มรู้สึกดีก็ติด
ครับ
นะเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะนี้อันนี้เป็นเพราะตำแหน่งบ้าน แต่เข้าข้างหลังเนี่ย ได้น้อยไป 50% แล้ว
ครับ
แล้วสำคัญที่สุดก็คือ เวลาเราเข้าเนี่ยถ้าพูดถึงเข้าบ้านจริงๆ เราเข้าครัว
ครับ
เราเข้าครัว เขาห้ามเดินผ่านครัวก่อนเพราะจะใช้จ่ายหรือหมดไปกับการกินการอยู่
ครับ ครับ
มันจะเสียหาย เรื่องการกินการอยู่ นะแล้วก็อีกอะลายตารางสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ในห้องครัวไม่ได้เด็ดขาดเลย
ครับ
มันทำให้การทำมาหากินของเราไม่แข็งแกร่ง
ครับ
มันจะขยายตัวไม่ออก
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วห้ามเดินผ่านครัวหรือ มี บันไดขึ้นบ้านในครัวเด็ดขาด เด็ดขาด เพราะว่า ห้องสำคัญ คลังการเงินมันคือห้องนอน แล้วมันอยู่ชั้นบน
ครับ
เราเดินผ่านเตาเดินผ่านไฟหมดแล้ว
อืม
เสียหาย
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็ มันเสร็จอยู่ที่ข้างล่างหมดเลย เพราะนั้นข้างบนนี่ไม่ค่อยซีเรียส ซีเรียสคือข้างล่างไปไม่รอด
ครับ
มีห้องน้ำในครัวด้วยครับ
แล้วมีห้องน้ำด้วย
ครับ
อยู่ในครัว
ครับ
นะถ้าเป็นภาษาง่ายๆเขาเรียกขี้คำข้าวคำ อยู่กับกรรมกร
ครับ
ง่ายๆส้วมกับเตาติดกันบางที
ครับ
ทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไงวะ คืออาชีพมันบังคับไง
ใช่ครับ
ว่าเรียงสินค้ามันต้องแบบนี้
ใช่ครับ
ทีนี้พอเรียงสินค้าแบบนี้เหล็กมันก็พุ่งใส่เรา
ครับ
ร้านกระจก
ใช่
ร้านขายเหล็ก
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมเนี่ยพวกนี้โดนทั้งนั้นเลย
ครับอืม
เวลาไปแก้ มันก็เหมือนยากแต่ว่ามันง่ายถ้ามันมีที่
อ๋อครับ
อย่างที่อุบลหรืออุดรอ่ะเจ้าใหญ่ที่สุดเนี่ย นะ
อุดรครับ
เขามีโรงเก็บอยู่ข้างหลังไปเลย ข้างหน้าไว้รับแขกอย่างเดียว อันนั้นน่ะไม่โดน อืม
คล้ายๆอย่างเงี้ยครับคือก็จะมีโกดังอยู่ด้านหลังเขาจะเหล็กพวกเนี้ยไปไว้ด้านหลัง
ครับ ครับ
ด้านหน้าก็เปิดเป็นหน้าร้านให้คนเช็คออเดอร์ที่เคาน์เตอร์แล้วก็มีเป็น pattern เลย
ครับ
ให้สแกนสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้ ผมเอาชั้นเหล็กมาไว้ ด้านหลัง
อืม
ในโรงที่จอดรถตรงนี้ครับหน้าโกดังเก็บของ
อืม
แล้วก็หน้าร้านตรงนี้จะวางเป็นพวกอุปกรณ์สินค้าย่อยทั้งหมด
อืม
ได้
เป็น pattern
เราก็ขึ้นป้ายไว้ว่าเราขายเหล็กลูกค้าประจำก็รู้อยู่แล้ว
แล้วก็ถึงเวลาลูกค้าเขาก็
เรียกแล้วสแกนรูปแล้วก็สั่งเหมือนพวกอะไรนะ
เข้าไปข้างหลัง ครับเอารถเข้ามาขึ้นเหล็กข้างหลัง
อืม
เหมือนบุญถาวรอะไรอย่างเงี้ยที่เขาสั่งของกันแล้วไปเอาของที่สต็อก
ครับผม ครับ
นี่เราไปปิดซะหมด เพราะสำคัญสุดก็คือหันมาทางนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ
เนี่ย แล้วก็ยังโต๊ะอาหารนะเตี้ยไป
โต๊ะอาหารว่าจะเอาตัวนี้ครับกำลังจะทำแล้วตัวนี้จะเปลี่ยน
เตี้ยไปไม่ได้
ครับ วันนี้ก็อยากจะ รบกวนให้อาจารย์ช่วยดูให้ว่าไอ้ห้องครัวเนี่ยผมติดใจมาตั้งหลายสิบปีแล้วครับอยากจะย้ายออกนานมากแล้วครับทีนี้เราไม่รู้ว่าจะย้ายไปตรงไหนยังไงจะทำยังไงจะแก้ยังไงนะตอนที่มาทุบแรกๆนะบันไดด้านโน้นนะทุบไปจนถึงชั้น3นู่นนะครับ
มีสามแม่บันไดค่ะ
ทุบแบบ
ใช่เขาห้ามครับ
ทุบครับ ครับ
บันไดเนี่ยต้องมีเส้นเดียว
ครับเนี่ยทุบออกครับ
มีเส้นนู้นมีเส้นนี้ไม่ได้
ครับ
ไม่งั้นเขาจะเรียกบ้านเดินหากัน
ครับ
ตามหาเขาอยู่นั่นแหละ
ครับ
หากันไม่ค่อยเจอ
ครับ
เออ
ตรงนี้มีสองบันไดค่ะแต่มันขึ้น
ตอนนี้ปิดทิ้งเหลือชั้นลอย
ไปแค่ชั้นลอยค่ะ
เหลือชั้นลอย
อืม ถึงบอกว่า ดูบ้านนี้แล้วโอ้โหมันโดนนะ โดนระดับหนึ่งทั้งนั้นเลย
เขาค้าขายมาจริงๆดูมันน่าจะรวยเพราะว่าจากเริ่มมาเนี่ย มันดีมาตลอด เริ่มมาค้าขายดีมาตลอดก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันดีมาถึงระยะหนึ่งปุ๊บจากเราไม่มีหนี้เราก็จะมีหนี้ แล้วมันก็จะเพิ่มเพิ่มหนี้เพิ่มหนี้เพิ่มหนี้
อืม
เพิ่มไปเรื่อยเพิ่มจนไปถึงจุดที่เรียกว่าเราเนี่ยแทบจะไปไม่รอด
อืม
ใจผมคิดว่าถ้าผมอายุเยอะแล้วเนี่ยผมคิดว่าชีวิตผมไม่ต้องการร่ำรวยไม่ต้องการเป็นอะไรทั้งสิ้น ขอมีสุขภาพแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุขพอส่วนลูกชีวิตลูก เขาก็เป็นไปตามชีวิตของเขาบุญวาสนาของเขาทุกคน เหมือนกันหมดถ้าผมสร้างให้เขาอยู่อย่างเงี้ยเขามีบ้านอยู่อย่างน้อยชีวิตเขาจะเดือดร้อนกว่าคนอื่นน้อยหน่อยถ้าเขาสู้ชีวิตแต่ถ้าเขาไม่สู้ก็อยู่ที่บุญวาสนาของเขา ใจผมคิดผมก็คิดแค่นี้เองเพราะตอนนี้อายุมันเยอะแล้วครับ
ไม่คิดอย่างคุณก็คิดแบบ ในมุมมองของคนทั่วไป
ครับ
เออแต่ เบื้องหลังเนี่ย มันมี ดวง เขาเรียกว่าอะไรนะดวงดีแต่ไม่เฮง
ครับ
ถ้าไม่มีเฮงอ่ะ ยังไงก็ไปไม่รอด
ครับ
ก็อันเนี้ยที่สำคัญอย่างเนี้ยที่มันผิดหมดแล้วทำให้คุณเสียเวลาไป20 ปีก็เพราะที่พูดมาเนี้ย
ครับ
แล้วเนี่ยยิ่งปี2 ปีมาเนี้ย ยิ่งไม่ดีอ่ะ
ครับใช่ครับ
นะ
ครับ
ก็คุณดูเอาดิอาจารย์ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรของคุณอ่ะ
ครับ
อาจารย์ก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นงี้นี่ยังไม่รวมนับนะ ยังไม่รวมรับนะที่ว่าไอ้มีคาราโอเกะหรือมีผับอะไรอีก เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับมันเลยเนี่ยหน้าหลังซ้ายขวา
ครับ
ก็ถึงต้องเรียกชัยภูมิไง ไอ้คุกเข่าวิงวอนนี่มันจะทำยังไง <laughs> ซึ่งถ้ามันแก้ไม่ได้มันก็จะคุกเข่าวิงวอนไปตลอด เหมือนบ้านรถเข็นน่ะ
ใช่ครับ รถเข็นครับ
บ้านหลายบ้านน่ะที่ถ้าไม่แก้เลยเนี่ยไม่ได้ บ้านเกี้ยวหาม บ้านคุกเข่าวิงวอน เนี่ยพวกเนี้ย ไม่ได้เลยคือเกี้ยวหามเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปแบบตัว H
ครับอ๋อครับ
นึกออกไหม แล้วก็มีเส้นกลาง
ครับ
มันเหมือนคน4 คน
ครับ
คอยแบกตัวกลางเอาไว้
อ๋อครับ
นี่ยังไม่รวมนับว่าแหว่งนะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย ล่มจมทั้งชีวิตเลย
ครับ
แต่ส่วนบ้านรถเข็น มันก็จะต้องดูอีกว่ามันเป็นเข็นแบบเข็นซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือเป็นเข็นแบบเข็นผัก
ครับ
<laughs> มันจะเหนื่อยไม่เท่ากัน แต่ยังไงก็จับกัง
อืม
ทำงานเยี่ยงจับกัง
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยโดยที่ถ้าเราไม่รู้อ่ะแล้วเราทำไปแล้วเราอยู่กับมันอ่ะแล้วเราก็มามัวแต่โฟกัสว่าเฮ้ยเรา ยังค้าขายไม่ตรงเป้ามั้งยังอะไรมั้งเนี่ย มันไม่ใช่ ผมบอกช่วงเศรษฐกิจนี้ตอนนี้ไม่ดีก็ไม่จริงอ่ะ มันก็มีคนดี
ครับ
ว่าเราไปสังเกตดิคนที่ได้ดีอ่ะ <laughs> มีอาจารย์ฮวงจุ้ยดูแลอยู่ทั้งนั้นน่ะ จะแก้ยังไง
คงต้องแยกบ้านกับ ร้านนะครับถ้าเป็นไปได้
ใช่ คือระหว่างร้านกับบ้านเนี่ย ถ้า พูดสัดส่วนเอาง่ายๆร้านกินไป50บ้านกินไป 50ถ้าแยกร้านกับบ้าน
ครับ
ถ้าทำได้เต็มที่บ้านก็ได้100
ร้านจะได้ 100 200
ร้านก็ได้ 100
ครับ
ได้เป็น200
ครับ
200กับ50อ่ะ มันต่างกันตรงเนี้ย แต่มันต้องทำความเข้าใจกับมันนะ คุณต้องดูอย่างนี้ อาจารย์เพิ่งจะรู้เนี่ยว่าจะต้องมาบ้านนี้ เมื่อก่อนที่จะ มาที่นี่ไม่กี่วัน
ครับ
สัก2 วันมั้ง
ใช่ วันเดียวครับ
วันเดียวใช่ไหม น่ะแล้วเนี่ยที่มาตรวจแล้วอธิบายให้ฟังส่วนลึกมันยังมีมากกว่านี้แต่เอาแค่นี้เดี๋ยวช็อก
ค่ะ
คือ อย่าไปแก้เลย
ครับ
บ้านอยู่ ที่ถูกหลัก
ใช่เพราะถ้าแก้ มันก็ไม่หายอ่ะ
ไม่ ไม่จบนะ
นะ
แก้แล้วไม่จบใช่ไหม
แล้ว
ก็ใช่เอาใช้เป็นที่ทำงาน
ไม่หาย
มันเป็นบ้านยุคเจ็ดด้วยครับ ยกตกสองยุค
ก็เป็น7 9อีก ใช่ไหมบ้านใช้พลังงาน7แต่อยู่ในยุค 9มันก็กลายเป็น7
ใช่
9ไฟบรรลัยกัน มันก็เพิ่มความอ่อนแอ แล้วก็ยัง ชง ปีเว้นปี
ปีเป็นปี
เข้าใจละ
ถ้ามันไม่จบก็คือเป็นแต่ร้านค้าอย่างเดียว
คือคุกเข่าวิงวอน อืมใช่ใช่ค่ะ
หาที่อยู่ใหม่
มันยังเป็นไอ้นั่นอีกคุณออกแบบคุณไปออกแบบทรงโรมันอีก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือมันตกยุคไปด้วยใช่ไหมครับ
คุณลองขับรถดูดิไอ้ตึกแถวที่มันเจ๊ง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 นะ
ครับ ครับ
แล้วอยู่ได้แต่ร้านซ่อมรถ
ครับ
ร้านต่อท่อประปา
ครับ
ไอ้พวกเหล็กๆนะ
ครับ
หรือเป็นพวกสำนักงานรปภ
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีแค่นี้นอกนั้นอยู่ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ไอ้ที่มีเสาแบบเนี้ยทรงเนี้ย
ครับ ครับ
เนี่ยยังไม่รวมนับเลยว่าต้องแก้เพราะว่าคิดว่ายังไงก็อย่าแก้
ครับ
ถ้าจะหาบ้านใหม่อาจารย์ จะแนะนำว่าควรเป็นบ้านแบบนั้นหรือเปล่าครับ
โอ้บ้านมันยากวะขนาดคอนโดมันยังไม่ได้เลย
อืม
แล้วเนี่ยเขาเป็นมังกร6อีก มังกร6ในยุค9ไง ก็เป็น6 9ซึ่งมันไม่โอเค ตลอดทั้ง20 ปีเลย แล้วส่วนผู้ชายก็เป็น5นี่ขนาดที่ผ่านมาเนี่ย10 กว่าปีเนี่ยนะ
ครับ
ลูกชายคนที่2อ่ะ
ครับ
ยังได้เป็นงู8ยังมีส่วนที่เป็น258อยู่ช่วย
68 นี่ 68 ด้วย
6 8
ถูกครับ
คือ ได้จับตังค์อ่ะ
ครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมามันได้จับตังค์แต่อุดมันไม่อยู่อ่ะ
ครับ
เพราะมันมารั่วที่ครัวนี่แหละ
ครับ
แล้วทรงบ้านมัน คือยังไงมันก็เป็นคุกเข่าวิงวอนในที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ต้องโอ้โหทุกข์ใจเหลือเกิน
ขออยู่ตลอดนะคุกเข่า ถ้าไม่ขอเขาก็ไม่ให้ ไม่ขอเขาก็ไม่ช่วย
ก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยบ้านมันบอกหมดทุกอย่างเลย
ครับ